รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาไปเร็วเร็วเร็ว
ไปไหนโอ้แต่งตัวซะสวยจะไปไหนคุณไอโอ
อ๋อวันนี้เขาต้องแบบว่าลดหน่อย
นี่ขึ้นรถแล้วช่วยคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วย
โอเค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 
อ่ะคาดเข็มขัดกันด้วย
เหรอ
แต่ว่าสบายใจได้นะบอกเลย
ใช่ปลอดภัยไร้กังวล
รถคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งระบบอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยรอบคันทั้งภายในภายนอกหายห่วงเรื่องความปลอดภัย
อ๋อจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ไปที่ไหนอ่ะ
วันนี้จะไปบ้านนางร้ายปากแดงวิเขามีข่าวกับนี่นะ คุณเกรท
อ๋อคุณเกรซ
คุณเกรทเธอคุณคุณเกรทเธอนี่มีข่าว
พ่อเป็นตำรวจเลยเหรอ
เออพ่อเป็นตำรวจแม่ไข่ทองอ่ะ
ก็มีข่าวว่าคุณเกรซไปตามจีบเขา
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เขาไอ้นี่ไงเล่นละครไอ้ Rising Sun อะ
ใช่
รอยสันตะวันเดือดเล่นกับณเดชน์อะนะเธอ
เขาเคยเป็นนางเอกนะ
ใช่
เป็นนางเอกหลานสาวนายพลเขาก็พลิกมารับบทร้ายเป็นนางร้ายปากแดงนี่ไง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เนี่ยเหรอบ้านนางอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่หลังนี้แหละ
ที่เขาบอกว่านางเพ้อเพ้อซื้อกระเป๋าเยอะๆคงเก็บไว้ที่เนี่ยเนาะ
เออ
อะไรเขามาบ้านนางร้ายปากแดงดูปากฉันแซ่
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
ทำไมกล้า
แดงไหมล่ะ สวยนะเอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนก่อนเข้าบ้านสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวฮะ
ค่ะ
สรุปวันนี้มาบ้านใครนี่
บ้านนางร้ายดาวดวงใหม่
นางร้ายปากแดง
นางร้ายปากแดง
แล้วนางร้ายเนี่ย
จะทาปากสีแดงๆให้เหมือนเขา
ใช่ค่ะ เป็นนางร้ายนี่สังเกตไหมจะต้องปากแดง
เพราะอะไรในฐานะนี่รุ่นรุ่นอะไรดีฮะ
รุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นอะไร
พี่
รุ่นแม่รุ่น
เดี๋ยวตบปากแกไม่ใช่พ่อเหรอ
แต่ว่าคุณโอ๋นี่เขายังสวยอยู่นะ
ยังสวย
สองสามเทปหลังมานี่เขาสวย
แต่เขายังไม่เคยเล่นละครเป็นแม่ใครนะ
อ๋อเหรอ
ไม่เคย
ไม่ยอมนางไม่ยอม
เพราะเพราะอีกทีก็จะเป็นยาย
ยาย
แต่เอางี้เราเข้าบ้านนางเลยดีกว่าเพราะอยากจะรู้ว่านางชอบเพ้อเพ้อทำไมไม่เก็บเงินเก็บทองเนาะชอบไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมทีละยี่สิบสามสิบใบ
มีข่าวกับผู้ชายด้วยนะ
ก็ใช่ไง
เปิดเลย
เกรซเกรซ
สั่งแล้วผมโทรสั่งเพชรมาเปิดแล้ว
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
นั่นไงกล่องแบรนด์เนมเต็มเลยเห็นไหม
ใช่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 เนี่ยเต็ม
เห็นไหมล่ะเชื่อยังว่านางเพ้อเพ้อมีคนเมาว่านางซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมทีละสิบยี่สิบใบนางเพ้อ
จริงเหรอ
อู้ตายแล้วเพ้อเพ้อเจอเจอว้ายสวัสดีค่ะ สวยจังเลยหนู
โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้นี้ยังว่านางอยู่
นี่เขาว่าใหญ่เลยอ่ะ
หนูทำไมหนูเพ้อหนูไม่เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถหนูไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาทำไมเงินเหลือนักหรอ
อ๋อซื้อมาขายค่ะพี่มดดำ
ซื้อมาขายเห็นไหมเขาบอกแล้วก็ต้องมี
สรุปหนูไม่ได้ซื้อเพ้อไว้ใช้ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็มีบ้างเพ้อๆอยู่
แม่ผู้หญิงก็ต้องมีบ้างแหละ
แต่นี่คือทำเป็นธุรกิจขายกระเป๋าเลย
ใช่ค่ะเป็นธุรกิจ
คือบางทีใช้แล้วเราก็ขายอย่างงี้ใช่ไหมเป็นยูส
แรกๆเริ่มมาจากที่ใช้แล้วของตัวเองแล้วก็แบบว่าเอาลงอินสตาแกรมตัวเองแล้วขายแล้วมันก็เหมือนกับว่าคนก็สนใจของของเราเยอะด้วยค่ะแล้วเราก็แบบอ่ะคนนู้นก็ฝากขายดาวฝากขายหน่อยสักพักนึงมันก็กลายเป็นร้าน
เป็นร้านไปเลยอ๋อนี่เป็นร้านเลย
เป็นร้าน
ไหนร้านนะอันนี้เหรอตรงนี้เหรอร้าน
เป็นโฮมออฟฟิศเป็นเลยค่ะ
นี่นางมีเยอะเป็นตู้ๆเลยนะกรรชัยดูสินี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อนี่เจ้าของร้าน
เจ้าของบ้านด้วยสวัสดีครับ
เนี่ยเจ๊
ลูกสาวสวยเลยคุณแม่คุณแม่ก็สวยนะเนี่ย
คืออันนี้คือเอาเข้ามาใหม่ๆเลยอย่างนี้หรือไง
บางทีมือสองถ้าใหม่ๆมาเราบางทีเราก็จะเก็บไว้ในตู้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะไม่เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรียนเกี่ยวกับออกแบบใช่ไหมเลยชอบเกี่ยวกับการแต่งตัวเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะคือชอบแฟชั่นมาก่อนแล้วถึงจะแบบรู้สึกว่าอยากออกไปเรียนแบบว่าเรียนออกแบบ
นี่ปีอะไรแล้วจ๊ะ
ปีสามค่ะที่อยู่เอแบคตอนนี้ยังเรียนอยู่ปีสามแล้วก็มาเรียนแฟชั่นเพิ่มด้วย
อ๋อเรียนเพิ่ม
ใช่ค่ะ
แม่แม่แม่ศึกษาแฟชั่นเหรอคะ
ค่ะแม่
นี่ไงแม่ศึกษาเสพแฟชั่น
ไม่ดีนะพอลูกทำอะไรแม่
แม่ก็ต้อง
support
แม่เรียนด้วย
แม่เรียน
แม่จบมา
อ๋อแม่ก็เลยออกแบบเสื้อผ้ามาด้วยเพราะฉะนั้น
เท่าที่จำได้นะรู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่มีชุดธรรมดาอยู่บ้านนะ
ทำไมอ่ะ
จะมีแบบชุดพิเศษตลอดต้องจัดเต็ม
นี่ก็ชุด
อยู่บ้านเห็นไหมล่ะ
นางนางจัดเต็มเหรอนางจัดเต็มเหรอ
ตลอดเวลา
คือเป็นคนที่แบบว่าชอบออกข้างนอกอะค่ะชอบแบบไปนั่ง
อยู่บ้านไม่ติด
นั่งชิลๆอะไรแบบนี้อยู่บ้านไม่ค่อยติดถ้าอยู่บ้านก็จะแบบอยู่ตรงนี้เราเป็นคนแบบติดกล้องถ่ายรูปมันก็จะแบบอยู่บ้านแล้วแบบแต่งตัวธรรมดาไม่ได้
ถ่ายทั้งวัน
ถ้าใครถ้าใครตามไอจีน้องนะน้องไม่เคยแบบธรรมดาน้องจัดเต็มตลอด
เต็ม
ไม่เคยธรรมดา
ไม่เคยธรรมดา
ก็สวยแล้วอย่างนั้น
จริงเหรอแม่ดูแม่เขา happy นะลูกสาวว่าถึงแต่งตัว
ทำไมเราเราเรามันเป็นเพราะอะไรเราถึงชอบเรามันเป็นการชอบอย่างหนึ่งใช่ไหมที่แบบต้องตื่นมา
น่าจะเป็นอุปนิสัยที่ติดต่อกันมา
มาจากแม่คือแม่ก็เป็นคนที่ชอบ
คือมีลูกสาวอยากมีลูกสาวแล้วอยากแต่งตัวเหมือนตุ๊กตาสวยๆก็แต่งมาแต่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าเลย
เขาก็เลยติด
มีหน้ามีข่าวผู้ชายจีบเยอะนะ
เยอะมาก
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังแม่ถามแม่เลย
มียังมีแต่เล็กๆเป็นเคียง
นี่ไงแสดงว่ามันก็มีมูลของจริงๆใช่ไหมแม่
มีไหมเหรอคะก็มีคุยคุยกัน
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเบรกหลัง
เห็นนะเห็นนะมันสวยด้วยไง
เอางี้เดี๋ยวเราพักเบรกนี้ก่อนนะฮะมีของมาให้คุณอาร์ต
ครับผมอ่านี่ครับเป็น gift set พรีเมียมครับจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับเอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจจะได้หอมๆครับ
อ่า โอเคแล้วเบรกหน้าคุณแม่ยังอยู่กับเราไหม
เดี๋ยวคุณแม่จะพาดูบ้านด้วย
โอเค
แม่อยู่ด้วยนะ
โอเคค่ะค่ะแต่เคยไปกับเกรซ
แต่เคยไปกับเกรซ
เคยไปกินข้าว
กินข้าว
กิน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 ข้าว
แม่แม่
แม่ปิดปากทำไมสรุปทั้งหมดอะแม่มีพิรุธสุดอะ ดีมากดีมาก
สำหรับ step dance ที่เทพที่สุดนะครับผมยกให้พี่ปาล์มไปเลยครับพี่ปาล์มนี่คือเขามาสายนี้จริงๆครับเขาเป็นสายสแกนแบบสุดสายนะครับผมยกให้เขาเลยฮะ
ปาล์มก็จะชอบแบบเฮ้ยก๊อฟก๊อฟเรา shuffle ดีกว่า shuffle อะไรเงี้ยปาล์มอยากโชว์ของขี้โชว์ของไงปาล์มอ่ะ